ครับเมื่อสักครู่นี้จะนำเสนอรายงานพิเศษนะครับที่ท่านผู้ชมร้องเรียนมาบอกว่าหลายพื้นที่นะย่านย่านประเวศพระโขนงบางนาใครพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านหรูๆนะ
ครับ ครับ
บ้านที่ราคาแพงๆคุณเจรเดชเดือดร้อน
อืม โอ้ย
ตอนนี้เขาบอกว่ามีขโมยหรือว่ามีโจรเนี่ยเข้าไปขโมยทรัพย์สินโดยเฉพาะพระพุทธรูปเก่าตู้เซฟทรัพย์สินที่มีค่าในบ้านเนี่ยบ้านรุ่นใหญ่ๆนะ
ครับ ครับ เออ ครับ
โอ้ย
ผู้อย่างบ้านผมนี่เยอะเหมือนกันนะ
เหรอ
ครับบ้านผมนี่เหล้าเต็มเลย
ผม อ่ะ เหรอ
สุรา
อ๋อเหรอ
ฮะ
นั่นแหละเขาบอกว่าถ้าภายในบ้านเนี่ยมีสุรายี่ห้อดังๆเป็นยิ่งเป็นเป็นยี่ห้อสุราต่างประเทศนะ
ครับ ครับ เอาของผมไม่ใช่
เป็นที่ชื่นชอบเลย
ของผมขายเสี่ยงชุน
อ๋อใช่ชุด
บ้านผม เป็นร้านสะดวกซื้อ
คนร้าย นี่ถ้าสมมติคนร้ายเข้าไปในบ้านนะคุณเจรเดชคุณเจ็บตัวเลยนะนะ
<laughs> ครับ ฮะ อ๋อเหรอฮะ
คนร้ายกลับไปปุ๊บโอ้ยไปเจอเชียงชุนเหรอ
ตีตีผมซ้ำ
โอ้ยอย่าไปบอกเชียงชุนดีกว่าเอาเอาสุราแบบพื้นบ้านนะอ่าเป็นพื้นบ้านแล้วกันแบบพื้นบ้านเราเนี่ย
<laughs> อ่าอ่าครับครับครับ อ่า
ราคาถูกๆแบบเนี้ยเดี๋ยวขับรถกลับมาเลยอะไรเอาเอาอะไรไว้ในบ้านเนี่ย
มาตีผมซ้ำอีก <laughs> ครับ
ซ้ำอีกแต่ถ้าเป็นทรัพย์สินโดยเฉพาะตู้เซฟหรือว่าสุราที่มีราคาแพงรวมไปถึงพระพุทธพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับตามบ้านหรูๆย่านประเวศพระโขนงบางนานะครับ
ครับ
แก๊งคนร้ายตะเวนลักหมดเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าท้ายที่สุดนะฮะต้องชื่นชมผลงานของตำรวจสนบางนา จับกลุ่มได้หมดแล้ว
สุดยอด
จับกลุ่มได้หมดแล้วนะฮะติดตามรายงานกับคุณอังกูลตะวันวงศ์ครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่สน.บางนาจับกุมนายวินิตสอนการสมาชิกแก๊งโจรกรรมทรัพย์สินที่ก่อเหตุภายในบ้านหรูมากกว่า หก ครั้ง ซึ่งหลังการจับกุมผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ร่วมกับพวกอีก สาม คนตระเวนก่อเหตุโจรกรรมตามคำสั่งของร้านรับซื้อของเก่า ที่สั่งให้ขโมยเอาพระพุทธรูปและสุราเก่าราคาแพงตามบ้านหรูต่างๆ ทั้งในเขตพื้นที่ประเวศ พระโขนง และบางนาซึ่งนายวินิตจะทำหน้าที่เป็นผู้งัดแงะประตูหน้าต่าง เพื่อเปิดทางให้สมาชิกที่เหลือเข้าไปขโมยทรัพย์สินตามใบสั่ง ส่วนตนเองจะได้ค่าจ้างในแต่ละครั้งเป็นเงิน สามพัน บาท รวมถึงทรัพย์สินที่สามารถหยิบฉวยได้เล็กน้อย
แต่เปิดประตูบ้าน เปิดประตูบ้านเพื่อให้อีกสามคนเข้าไป
อืม
แต่ถ้ามีอะไรที่สามารถคว้าได้ก็เอา
ครับ
แต่เขาจะเอาเงินมากกว่าเงินสดอะไรในบ้านเนี่ย
อืม
บางหลังก็ส่วนใหญ่ก็จะมีคนอยู่บนบ้านนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะทำแบบว่าไม่ไม่ไม่ให้มีเสียง
จากการสอบถามนางณัฐยาคูเบศหนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าได้ถูกคนร้ายรายนี้ขึ้นบ้านถึง สาม ครั้งในช่วงเวลาเพียง สาม สัปดาห์ โดยครั้งแรกคนร้ายได้ปีนข้ามกำแพงหน้าบ้าน และใช้อุปกรณ์ทำสวนงัดหน้าต่างบริเวณชั้นสองเข้ามาขโมยเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และสุราเก่าราคาแพงไปกว่า สามสิบ ขวด
เนี่ยเหล้าที่เหลืออยู่แค่เนี้ยค่ะแต่ที่เขาเอาไปเนี่ย
อืม
ที่เขาเอาไปเนี่ยก็คือแบบ คือตรงเนี้ยเต็มตู้ ตรงเนี้ยเต็ม ตรงเนี้ยเต็ม
ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือจะอยู่ถึงตรงเนี้ย
รวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดที่เราโดนไปฮะ ครั้งแรกเท่าไหร่ครับ
พี่ว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสามแสน
สามแสน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังถูกโจรกรรมครั้งแรก สองวันต่อมาคนร้ายได้กลับมาโจรกรรมทรัพย์สินอีกครั้ง โดยเข้ามาบริเวณด้านหลัง แต่โชคดีที่เครื่องจับความเคลื่อนไหวภายในบ้านส่งเสียงเตือนภัย จึงทำให้คนร้ายหลบหนีไปโดยไม่ได้ทรัพย์สินมีค่า กระทั่งสองสัปดาห์ต่อมาคนร้ายพยายามบุกเข้ามาอีกครั้ง โดยได้ใช้วิธีงัดแงะรูปแบบเดิม คือการใช้อุปกรณ์ทำสวน แต่ไม่สำเร็จ กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกุม เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังตั้งข้อสงสัยว่าในประเด็นการเลือกเหยื่อของคนร้าย ซึ่งอาจมีการวางแผนและหาข้อมูลความเคลื่อนไหวของบุคคลภายในบ้าน เพราะบ้านผู้เสียหายส่วนใหญ่จะมีการเก็บของเก่ามีราคาจำนวนมาก อีกทั้งบ้านของนางณัฐยาที่มีการติดกล้องวงจรปิด คนร้ายยังเลือกช่วงเวลาที่กล้องชำรุดไม่สามารถจับภาพได้ ดังนั้นจึงควรระมัดระวังคนแปลกหน้าไม่ให้เข้ามาเห็นทรัพย์สิน รวมถึงการเก็บของมีค่าไว้ในที่มิดชิด แม้จะอยู่ในบ้านของตนเองก็ตาม
อาจจะสุ่มคนเข้าไปดูบ้านหลังนี้มีเหล้าเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยมีคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยก็ให้ระวังอย่าให้เข้าบ้านเลย
ครับ
คุยกันหน้าบ้านดีกว่าอย่าให้เข้าไปเห็น อะไรทรัพย์สมบัติในบ้านดีที่สุดแล้วก็ถ้าของมีค่ามากก็ควรเก็บไว้ในห้องที่ปิดล็อกมิดชิด เพื่อความปลอดภัย
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าคนร้ายเคยเข้ารับการบำบัดยาเสพติดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา จนทำให้ไปรู้จักกับเพื่อนร่วมแก๊ง รวมถึงเครือข่ายร้านรับซื้อของเก่าที่เป็นผู้บงการ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเข้าจับกุม ทั้งนี้ผู้เสียหายยังได้ฝากประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่พบเห็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กยี่ห้อซัมซุงซีรีส์เก้า มีคีย์บอร์ดเป็นภาษาเยอรมัน หากนำมาคืนพร้อมข้อมูลจะมีรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทตอบแทนอีกด้วยครับ นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน
สำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามรายการพิเศษกับคุณอังกุลตะวันวงศ์นะฮะเจออะไรโน้ตบุ๊กนะครับลักษณะเบอร์สักครู่นี้นะครับ
ครับ ครับ เป็นภาษาเยอรมัน
เป็นภาษาเยอรมันนะครับ
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าคงโดนแกะไปแล้วมั้ง
อ๋อ
อืมคนร้ายตัวนี้เก่งมากนะครับ
อันนี้ถ้าไปเปลี่ยนก็ยังลำบากนะฮะเพราะว่าโปรแกรมเนี่ย
เออ ครับ
มาจากประเทศเยอรมันไง
ครับเมื่อสักครู่นี้
ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร
ครับเมื่อสักครู่นี้ตำรวจสนบางนาเตือนไปแล้วนะฮะไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรที่ใครไม่รู้จักหรือว่าคนแปลกหน้าไม่ควรให้เข้าไปในบ้านโดยเฉพาะที่บ้านคุณจิรเดชเนี่ยที่มีสุราแบบราคาแพงๆนะเอาไปถึงเนี่ยเอาผ้าเอาผ้าคลุมซะ
ครับ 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 ไม่ใช่ ร้านผมนี่บ้านผมเป็นร้านค้าสะดวกซื้อครับ
เอาผ้าคลุม อ๋อเป็นร้านค้าสะดวกซื้อ
ขายเสี่ยงชุน
<laughs> ยังมีอยู่เหรอ
เอ้ามีครับเอาคุณไม่เคยเหรอ
ยังมีอยู่เหรอ เออ
บางทีบางวันนะ
ครับ
ข้างๆบ้านก่อสร้าง
เออ
ป้าป้าเหล้าเป๊ก
เหรอ
แก้วนี่แค่นี้
โอ้นี่กันดารมากเลยนะ
เออ อืมครับ
กันดารมากเลยนะ
ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเหรอ
ผมลูกชาวนา
เอ๊ะต่างจังหวัดนี่มันเป็นยังไงนะ
ต่าง
อ้าวเหรอ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกโอ้โทรมาด่าผมอีกนะฮะเดี๋ยวก็มาต่อว่าบอกลืมลืมลืมบ้านเกิดหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะผมเป็นลูกชาวนาวันก่อนนี้ผมก็โพสต์เข้ามาบอกในช่วงนี้ที่อำเภอบ้านหมี่กำลังเกี่ยวข้าวเลย
ครับ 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 อ๋อบ้านอยู่บ้านหมี่เหรอฮะ
โอ้ไปเมื่อวันเสาร์
อ๋อฮะ
อ่าบ้านหมี่ชานเมือง
อ๋อครับ
นะฮะก็กำลังเกี่ยวข้าวเลยนะไปดูโอ้โหรวงข้าวใสมากคุณเจรเดช
ฮะ นะ โรงข้าวนี่บอกเหลืองอลามอ่า
ออกเป็นเหลืองอลามเลยผมโพสต์เข้ามาในในใน
ครับอืม
Facebook อ่ะ
ครับ
โอ้โหนี่ มันทำให้แบบเขาเรียกว่าทุ่งสีทองอ่ะ
อืม
พอคนที่เป็นเจ้าของนากำลังจะเก็บเกี่ยวนะเจอข้าวสีทองแบบนี้โอ้โหมันชื่นใจ
ครับ ชื่นใจอืม
พอไปเจอราคาข้าวเท่านั้นอ่ะสุดเลย
โดนกดเออ
สุดเลย
รัฐบาลบอกว่าจำนำข้าวอ่าใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่า
หมื่นห้าพอไปเอาเข้าจริงนะฮะโดนกดเหลือเก้าพัน
ครับ โอ้ยเดี๋ยวคุณธีรเดชไปไปโยงใยเศรษฐกิจอีกแล้วเอาไปที่ปราจีนดีกว่านะพูดถึงเล่าแล้วถ้าไม่นึกถึงเหตุการณ์นี้อาจจะเตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคนที่ติดตามข่าวในรายการสายตรวจระวังภัยฮะคุณธีรเดชครับ
อ้าว ครับ ครับ ในช่วงของสายตรวจระวังภัยนะครับ
ครับ
ก็จะมีการเลื่อนเวลากันสักนิดหนึ่งคุณชาติ
อ่าเอาเอาข่าวนี้ก่อนแล้วกันเอาข่าวนี้นะฮะครับ
อ่ะได้ได้ได้นะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีครับท่านผู้ชมครับได้เกิดเหตุนะครับสองผัวเมียนะครับเรียกได้ว่า มีเพื่อนบ้านมานั่งดื่มสุราด้วยนะครับแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับเมื่อทางตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีนะครับได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงนะครับถูกอาวุธมีดแทงอาการสาหัสได้มาร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเหตุเกิดที่บริเวณหน้าวัดบ้านพระตำบลบ้านพระอำเภอเมืองนี่นะครับหลังจากที่ได้รับแจ้งครับก็เดินทางไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุก็ไปพบกับนางสมคิดลอยคลามนะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับถูกแทงครับด้วยอาวุธมีดเข้าที่เหนือชายโครงทางด้านราวนมนะครับสองแผลด้วยกันแล้วก็ที่กลาง แผ่นหลังอีกหนึ่งแผลหนึ่งแผลนะครับอาการค่อนข้างสาหัสทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ
ครับ
ทีนี้จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะครับก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยรายนี้แหละครับได้เดินทางมานั่งดื่มสุรากับเพื่อนบ้านนะครับก็คือนายปรีชาบัวศรีพร้อมด้วยนางนวลชวีบัวศรีซึ่งเป็นสองสามีภรรยานะครับ
ครับครับ
ระหว่างที่ดื่มกินก็อย่างสนุกสนานครับออกรสชาติอย่างเมามันนะครับ นาง นวลชวีนะครับซึ่งเป็นภรรยาของนายปรีชาก็เกิดอาการหึงหวงสิสามี
ครับ
สามีส่งสายตาเยิ้มให้กับ
เออ
เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่ง <laughs> ทีนี้เลือดขึ้นหน้าเลยครับฝ่ายภรรยาเลือดขึ้นหน้าแทนที่จะเอามีดที่วางอยู่ข้างๆจ้วงแทงกับสามีตัวเองนะกลับไปแทงเพื่อนบ้านเพราะว่าหึงนะครับทำให้
ครับ ครับ เออ ครับ อ๋อ ครับ
นางสมคิดเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับก็ถูกส่งไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลนะครับพอหลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับทั้งสองสามีภรรยาครับก็คือนายปีชาแล้วก็นางนวลชวีก็ได้หลบหนีไปนะครับอ่า
ครับโอ้เอ๊ะตกลง
อันนี้คุณสุชาติต้องระวังนะ
ฮะ
เวลาไปนั่งดื่มสุรานะครับอย่าไปมองสบตาผู้ชายคนอื่นเขา
ครับ
อาจจะโดนเมียเขาแทงก็ได้
โอ้ผม คุณจิรเดช
<laughs> เพราะคุณหล่อๆอย่างเงี้ยไม่รอด
โหแต่แต่แบบแบบเขาเรียกไม้ป่าเดียวกันนะนะคุณจิรเดชผมคงจะ
<laughs> ครับ ฝรั่งชอบอย่างนี้นะฝรั่งชอบครับ
ก็ยัง เอาเหรอ ผมถึงไม่ไปพัทยาไงหรือไม่ไปแถวแถวหัวหินเพราะฝรั่งเยอะใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ
เฮ้ยแต่ก็แปลกนะคุณจิรเดชรายการสายตรวจระวังภัยถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามมาตลอดนะจำได้ว่าเมื่อเดือนที่แล้วก็เกิดเหตุลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ว่าไปนั่งดื่มสุรากัน
ฮะ
นะฮะแต่ว่าผู้ชาย อีกคนหนึ่ง
ครับ
แบบกำลังเรียกอะไร ดื่มดื่มไปปุ๊บ หึงหึงเมียตัวเองไง
อ๋อ
อ๋อไปช่วงเพื่อนคะร่วมวงซะ
อ่า
นี่เมียบอกกำลังนั่งดื่มอยู่เอ้าไปห่วงผัวตัวเองไปแทงเพื่อนโอ้ยตาย
เออ เพื่อนเป็นผู้หญิงด้วยนะแทนที่จะแทงผัวตัวเองนะ
ก็ผมบอก
เออแปลกเขาผัวตัวเองไปมองเยิ้มกว่าเพื่อนชาวบ้านเขาอะ
อ่ะปกติเนี่ยผมเคยคนคนที่ชอบดื่มสุราเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเขาบอกเวลาดื่มสุราเนี่ยตามันจะเยอะ
เออ ครับ เยิ้มเยิ้มเลยเออ
แล้วนี่นี่คุณ ที่เป็นเจ้าของมือมีดนะฮะ
อ่า
ก็ไม่แน่ใจไปมองภรรยาสามีแบบไหนนะเอาไปติดตามความคืบหน้านะฮะเกิดเอาไว้นานแล้วนะครับที่จังหวัดสระบุรีเมื่อวานนี้นะครับสามคนร้ายรวมคนขับรถบรรทุกขนทองแดงไปแล้วก็ไปทั้งเอามีดเนี่ยฟันจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นก็ขับรถบรรทุกหนีไปล่าสุดจับได้แล้วฮะที่จังหวัดนครนายกติดตามรายงานกับคุณวรพันธ์สุขแก้วครับ
ครับ เอาละ ครับ
คือไปจอดที่โพนิน
แล้ว
ครับแล้วแล้วกลางคืนก็เขาไปเอามา
จากนั้นฮะก็จะเตรียมไปสระแก้ว
จะ ครับ
ค่าเช่าป้ายเขาว่าให้ไปถึงปราจีนบุรีเขาจะให้ค่าเช่า
นี่คือใบหน้าสองผู้ต้องหาที่ก่อเหตุปล้นรถบรรทุกขดลวดทองแดงหนัก สิบสาม ตันที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี คือนายณัฐพลเครือแวงมนและนายไพโรจน์ศิริปาที่ถูกตำรวจตั้งด่านสกัดจับหลังเตรียมนำรถและทองแดงที่ปล้นมานำไปขายต่อที่จังหวัดสระแก้วซึ่งวันก่อเหตุสองผู้ต้องหาได้ร่วมกับพวกดักรอรถบรรทุกคันดังกล่าวออกมาจากบริษัทเมื่อสบโอกาสจึงทำทีว่ารถคันนี้ได้ขับเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของกลุ่มตนและเมื่อคนขับลงจากรถหนึ่งในผู้ต้องหาได้ใช้มีดสปาร์ต้าฟันจนคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่นายไพโรจน์ที่เป็นคนขับรถจะขับหนีไปหานายณัฐพลที่มีอาชีพให้เช่าป้ายทะเบียนรถเพื่อเปลี่ยนอำพรางพร้อมกับใช้สีสเปรย์ลบชื่อสัญลักษณ์ประจำรถจากนั้นจะนำรถและทองแดงไปขายในจังหวัดสระบุรีแต่ปรากฏว่าขณะนั้นมีญาติของผู้บาดเจ็บจดจำลักษณะของรถบรรทุกคันนี้ได้จึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจสกัดจับซึ่งเป็นที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ครับ
เอ่อจากที่เป็นคนร้ายที่ ยังไม่ได้ทำงาน นะครับ เป็นยังหางานทำอยู่นะจากที่สอบถามคนร้าย แต่เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยไม่มีอาชีพในเรื่องของการทำงาน แต่น่าจะมีมีอาชีพในเรื่องของการไปปล้นจี้ของชาวบ้านรายอื่นๆนะฮะนะครับและจะได้มีการสอบสวนเพื่อขยายผลในคดีต่างๆต่อไปครับ
หน้าบริษัทฟุรุกาวะเมนทอนจำกัดบนถนนมิตรภาพฝั่งขาออก